ต้องบอกว่าสโลแกนเขาคืออยากจะทำให้เป็นคอนโดห้องสไตล์รีสอร์ทนะคะ เตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เป็นเซตเดียวกันทั้งหมดเซตใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใครมาจองห้องนี้นะคะกับแนทหรือว่าพี่เหมียวนะแนทจะแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อีกหนึ่งเครื่องให้เลือก โอ้อากาศดีมากเลยอะพี่เหมียว
ใช่เขาบอกว่าวันนี้ที่กรุงเทพเนี่ยอากาศแค่แบบ 20 ต้นๆเอง
20 ต้นๆเย็นๆ ชุ่มๆ ฉ่ำๆ
ใช่
เออ
ดังนั้นก็เลยเนี่ยค่ะ ตอนเย็นๆเราก็เลยออกมารับลมข้างนอกตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่โครงการเนี้ยเขามีระเบียงแบบว่าพิเศษพิเศษแบบนี้ให้ และที่สำคัญนะคะ วิวสวยมากๆเลย เราเห็นเจดีย์หมาลิมง
เออ
ไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่
ฮะ
เจดีย์
อ๋อ เจดีย์เจ้าแม่กวนอิม
สาธุ
ที่เมื่อก่อนเนี้ย เคปป้าเฉื่อยนะก็ขายอยู่แถวๆนั้นแต่ตอนนี้ย้ายมาตรง พลาซ่าลากูนใกล้ๆกับอีกคอนโดหนึ่งซึ่งก็อยู่แถวๆนี้เหมือนกัน
ใช่จะบอกนะคะว่าที่นี่ถ้าเกิดเป็นสายของกินนะคะ
นี่
ก็คือไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่ามันห่างจากตลาดอินดี้โชคชัย4นะคะ เดินประมาณแค่ 5 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวปีหน้าข้างหน้ารถไฟฟ้าเขาจะเสร็จแล้วนะคะ
อืม
เพื่อนๆสามารถเดินจากโครงการนะ ไปขึ้นรถไฟฟ้าสถานีโชคชัย4ได้สบายๆเลย
สะดวกสบายมากแล้วที่สำคัญก็คือตรงเนี้ย มันใกล้กับอะไรรู้ไหมพี่เหมียว
ได้อะไร ทำไมต้องตื่นเต้น
<laughs> ใกล้ทางไปทางด่วน <laughs> ทางด่วนรามอินทรา
ใช่ จะบอกว่าที่นี่นะคะ ด้วยความเป็นโชคชัย4เนี่ย ก็คือเขาสามารถนะจะออกทางถนนลาดพร้าวก็ได้นะคะ
เออ อ่า
ถนนประดิษฐ์มนูธรรมขึ้นเลียบด่วนรามอินทรานะคะ หรือจะไปออกพวกรัชดา แล้วก็เกษตรนวมินทร์เนี่ย ก็คือสามารถไปได้หลายทางมากเลยแล้วก็ใครนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ
อืมใช่
ก็คือแบบต้องชอบเหมือนพี่แนท
ใช
เพราะที่นี่ก็คือมีสตรีทฟู้ดนะคะ
่
ประมาณแบบกินได้3เดือนนะคะ ไม่ซ้ำร้านกันเลย
3 เดือน
โจ๊กกองปราบก็อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็แบบว่ามะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงที่เคยพาพี่แนทไปกินชอสอนแก้วก็อยู่แถวนี้นะคะ
อร่อยมากอืม
มีแค่เดียวว้าวๆแค่นี้นะคะ แล้วก็มีชมบรรยากาศวิวแบบนี้ด้วย
ท่ามกลางอากาศเย็นๆแล้วก็ห้องเราอยู่ชั้น8วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องกันดีกว่าไหม
ไป
ถึงแล้
นี่นะคะ ถึงแล้ว
วเต้นเต้น
ห้องเรานะคะก็ตกแต่งพร้อมอยู่ตามสไตล์ RARECONDO แน่นอน
ใช
ห้องนี้มาพร้อมกับขนาดเท่าไหร่คะพี่แนท
่ ขนาด 28 ตารางเมตรนะ ดีไซน์ของเราของห้องนี้นะ ก็คือจะเห็นว่าผนังเนี่ยเราปูลายอีกลายหนึ่งนะ ซึ่งแตกต่างจากลายอื่นตรงนี้ก็คือเพิ่ม detail ข้างล่างด้วยไม้ HMR ที่มันละเอียดมากขึ้น แล้วก็
ใช่
ทำที่ตีกรอบให้ใส่ได้ถึง 3 รูปเลยนะคะ เราก็ติดตัวอย่างให้ดูแล้ว 1 รูปตรงนี้
ใช่ จะบอกว่าอันนี้เป็นดีไซน์เหมือนแบบ feeling ให้เหมือนเพื่อนๆอยู่บ้านเลย นี่เป็นเหมือนกำแพงบ้านเราเป็นแบบสไตล์คาเฟ่ที่ช่วงนี้ฮิตมากเนาะ
ใช่ เป็นคอนโด feel บ้านนั่นเองเนาะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
แน่
ตรงนี้ห้องพักผ่อนของเราเนี่ย นอกจากตกแต่งสวยตามสไตล์ RARECONDO นะคะ เรามาพร้อมกับโซฟานะคะ ซึ่งโซฟาเนี้ยสามารถที่จะปรับเป็น sofa bed นะคะแล้วก็ไว้
อือหือ
นอนตรงนี้เลยก็ได้
ใช่
แล้วก็มาพร้อมกับพรมนุ่มๆนะคะ ก็ติดตั้งทีวีตรงนี้ได้นะคะ
เออ
ก็คอยนั่งดูทีวีนั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ได้สบายเลยเนาะ
อือฮึ ใช่ก็คือจะนั่งจะนอนตรงไหนก็ได้เพราะว่าพื้นที่อะเพียงพอแน่นอนนะคะเดี๋ยวไปดูห้องนอนดีกว่าอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บเคลียร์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 
กิ้ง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 
<laughs> ล้อเล่น
นี่สำหรับโซนห้องนอนนะคะ ก็ตามสไตล์ RARECONDO เลย เราต้องแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนนะคะ มีกระจกสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะคะ กั้นให้ แล้วก็จะบอกเลยว่าห้องนี้เราให้พื้นที่กับห้องนอนค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วก็เรื่องจะบอกเลยว่าที่นี่นะคะคอนโดเขาต้องบอกว่าสโลแกนเขาคืออยากจะทำให้เป็นคอนโดห้องสไตล์รีสอร์ทนะคะดังนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นฝั่งนี้ตัวหน้าต่างนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเขาทำกระจกนะคะ ที่บอกว่าให้มันโล่งโปร่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็กระจกมาถึงตรงนี้เลย ให้ feeling เหมือนเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาค่ะ ก็จะเจอแสงธรรมชาติเข้ามาแบบนี้นะคะทำให้ feeling เหมือนแบบพักผ่อนสไตล์รีสอร์ทแบบนี้เลย ซึ่งพอสโลแกนเขาเป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ RARECONDO ก็เลยเน้นโทนสีขาวนะคะ แล้วก็ให้กรอบรูปนะคะ ในห้องนอนเนี่ยเป็นโทนสีเขียวเพื่อให้มันล้อไปกับสโลแกนของทางโครงการนะคะ อยู่ที่นี่พักผ่อนแล้วก็หย่อนใจเหมือนอยู่รีสอร์ทได้ทุกวัน มาพร้อมนะคะ ห้องนอนนี่คือจัดเซตนะคะ เตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เป็นเซตเดียวกันทั้งหมดเซตใหญ่แบบนี้เลย เป็นเซตสีไม้นะคะ ให้มันกลมกลืนไปกับพื้นของเรา นี่โซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็โซนห้องนอนไปแล้ว เดี๋ยวตามพี่แนทไปดูโซนห้องครัวนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้าง
ทำทำทำโซนห้องครัวนะบอกเลยว่ากว้างไม่แพ้กับโซนห้องนั่งเล่นแล้วก็โซนห้องนอนนะคะอันนี้มาพร้อมกับ built-in นะคะครัวตรงนี้ให้เลยนะคะ topper เป็นสีดำนะตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะตกแต่งผนังหรือว่าติดชั้นวางของเพิ่มเติมตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะแล้วเรายังแถมตู้เย็นนะคะสีแดงตรงนี้นะคะแบบว่าสีแดงแรงฤทธิ์ส่งให้เพื่อนๆเลยนะคะต้อนรับคริสต์มาสนะคะกับหมวกคริสต์มาสของแอดตรงนี้นะจ๊ะ ยังไม่พอเท่านี้นะคะพื้นที่ของเรานะคะยังแบ่งเป็นโซนระเบียงให้ตากผ้าหรือว่าวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้จะบอกว่าห้องนี้มันเป็นห้องเกือบมุมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นวิวที่เป็นค่อนข้างโล่งไม่ค่อยมีอะไรมาบังนะคะเราจะเห็นสวนกล้วยนะคะเป็นธรรมชาติยามเย็นตรงนี้นะคะซึ่งด้านหลังนะเดี๋ยวจะพาไปดูในโซนของห้องน้ำนี่ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมความกว้างของห้องน้ำนะคะเป็นโทนสีขาวนะคะ ทำให้ feeling เนี่ยมีความ relax นะคะเพื่อนๆคนไหนชอบที่จะแบ่งแยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะสามารถติดกระจก temper ตรงนี้ได้อีก1ชุดนะคะมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดบานใหญ่ยังไม่จุใจใครสามารถติดเพิ่มได้อีก1บานเลยนะคะเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วว่าห้องที่มันสัดส่วนเต็มขนาดนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะขนาดนี้นะคะผ่อนประมาณกี่บาทแล้วก็ราคาประมาณกี่บาทนะคะพี่เหมียวอันนี้กี่บาทดีคะ
นี่จะบอกเลยนะคะเพื่อนๆคอนโดสไตล์รีสอร์ทนะคะ อยู่ใจกลางโชคชัย 4 แบบนี้ ถ้าทายกันเนี่ยเพื่อนต้องทายไม่ถูกแน่เลยว่า ราคาห้องนี้น่ารักจับต้องได้นะ เพราะว่าอยู่ที่ล้านต้นๆก็เป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว
ใช่ซึ่งแบบว่าจัดเต็มขนาดนี้เฟอร์ครบชุดขนาดนี้นะคะ หาไม่ได้ง่ายในทำเลโชคชัย4แบบนี้บอกเลย
แต่เราหาได้ แต่เราหาได้
<laughs> หาได้ยังไงคะ หาได้ก็คือทักเรามา
เพราะว่าเราเป็น RARECONDO ที่หา rare item มาให้เพื่อนๆได้นั่นเอง
ใช
จะบอกเลย่นะคะว่านอกจากทำเลดีราคาน่ารักแบบนี้นะคะ การกู้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยใครๆก็เป็นเจ้าของคอนโดได้ถูกไหมพี่แนท
ใช่ เพียงแค่คุณเป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือน มากกว่า 15,000 ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้อยกว่านี้นะคะ ก็คือสามารถทักมาคุยกับเรากิงกังได้ เพราะว่าเราก็จะมีแบบว่าคุณสามารถกู้ร่วมได้ไหม ดูเอกสารแบบว่าช่วย
ค่ะ
ดูแลความแน่นของเอกสารเพื่อที่จะยื่นให้ธนาคารให้คุณนั่นเองนะคะ แล้วก็อายุงานอย่างน้อยเราขอขั้นต่ำกี่ปีพี่เหมียว
จริงๆขั้นต่ำนะคะอย่างน้อย 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ
อืม
ก็คือสามารถที่จะยื่นกู้ได้ แล้วก็จะบอกเลยว่าถ้าเกิดใครนะคะ ให้RARECONDO ดูแลเนี่ย พวกเราต่อรองหาดอกเบี้ยพิเศษของธนาคารมาให้เพื่อนๆอยู่แล้ว
อืม อา
รับรองว่าซื้อกับเรานะคะ ได้ห้องสุดคุ้ม ดอกเบี้ยดีที่สุด แล้วก็ค่าผ่อนดีที่สุดแน่นอน
ใช่ แล้วก็สามารถติดตาม ช่องของเราได้หลายช่องทางเลยตอนนี้เรามีทั้ง TikTok YouTube YouTube Shorts นะ Facebook แล้วก็ทางพวกเว็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น DD Property Living นะคะ หรือว่าใน IG
ก็คือบอกว่าไปเจอที่ไหนก็เจอแบบว่าอีเขียว2ตัวนี้แน่นอนทุกช่องทาง
เราก็มีหมดเลย เจอเราหมดเลย
channel นะคะ แล้วก็ใครนะคะคิดถึงเรื่องคอนโดนะคะ ก็ให้คิดถึงพวกเราชาวRARECONDOได้เลยนะคะ เพื่อนสนิทของคนอยากมีคอนโดนั่นเอง
ใช่ เราจะเสกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาจองกับเราอ่ะภายในช่วงไหนดีอ่ะ ช่วงปีใหม่ดีกว่าเนาะ ให้ถึงวันที่ 15 มกราเลย ถ้าเกิดใครมาจองห้องนี้นะคะ กับแนทหรือว่าพี่เหมียวนะ แนทจะแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อีก1เครื่องให้เลือก
จริงๆอย่างนี้ละกันบอกว่าเพื่อนๆมาดูห้องนะคะ ถ้าชอบเนี่ยกระซิบบอกพวกเราได้เลยว่าอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสรรหาโปรโมชั่นนะคะ มาให้เพื่อนๆเอง ขอแค่เพื่อนๆถูกใจคอนโดที่เหลือโปรโมชั่น่กับการกู้นะคะ
ใช
ไว้ใจพวกเราดูแลได้เลย เราสัญญาว่า
ใช่
เราจะหาคอนโด rare item ให้เพื่อนๆแบบนี้แน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปกินโจ๊กกองปราบก่อนละกันเนาะ
โอเค ไปค่ะ บ๊ายบาย